บ่มองคนนอม ถนอมน้ำมาลำเลืน แม่บ่ฟังลำเหมย ผู้อื่น แม่นสิฮักจริงลำบ่คือกำพ่อแม่สั่ง เพิ่นยังว่าแฟนเพิ่นสวยสิเงียมตัง ยังบ่ทอแฟนผมติดตามชมทุกแนวนิ่งกินพยมมันแยงลาง เยี่ยมข้อกลางอกอาถลาลอยบ่คอยเงียง ติดตามทรงน้ำองค์เพียง จำสำเนียงสื่อสัน ทุกวันมือให้เจอน้ำ เด้อ จานข้าวไม้ ทุกมือทุกเว้น กินข้าวแลงแล้วก็ไปหาเรียนแส่เรียนสาว ซุมือก็จันขมีนั่นแหล้วเคยขึ้นมาหา มาส่วนไปหาเรียนสาวแต่ว่ามื้อนี้ไปจังได้ท่านกินข้าวแลงคือได้เพิ่นนี่แม่ฮะ
จานคำไม้
อ้าวโอ้ยหากินคนเลย
โอ้ย
<laughs>
กินข้าวแลงไปเดี๋ยวนี้
อ๋อกินแตะโดนแล้วจนมือแห้งหมดแล้วเนี่ย
มื้อนี้เฮาไปเล่นสาวบ่
เอ้า บ่ไปจังได๋ข่อยยังท่าเจ้าอยู่เนี่ยว่านั่นมาแท้สิพาไปเรียนสาวซั่นดอก
ว่าสิไปเล่นสาวทางคุ้มใต้ผู้นี้สาวพรสาวเพี้ยนได้ยินข่าวว่าเจ้ามักสาวพรเด้
เอ้าก็ส่งๆคืออยู่นั่นล่ะ
แต่ว่าสาวพรผู้ดีผู้ดีเด้จานคำไม้
<laughs> บ่สู้สาวเพี้ยนดอกเอ้อ
สาวเพี้ยนของข่อยเนาะ
เอ้าแต่ว่าได้ยินข่าวว่า พี่ชายเขาแพงแต่เด้สาวเพี้ยนนั่นน่ะ
โอ้ยเว้าเรื่องหวงพี่ไส้เขาหวงหวงกระซังมันแหละพี่ไส้เนาะผู้ใดว่าพี่ไส้กับน้องสาวเขาสิเอากัน
ก็จักแล้วเขาคือหวงซั่นน่ะเขาเขาลอยตีลอยขาเฮาเฮ็ดจังได๋
จาน
ฮะ
หวงอันเราข่อยมัก
แม่นบ่
เออ
โอ้ย
ข่อยมักมองจังซี่ล่ะมันท้าทายดี
มันแม่นบ่จานเอ้ยเขาสิบ่ลอยตีเฮาติ
คันจังสั่นมื้อนี้ เขาลงกวางเขียนฝ่าย
เอ้ย
เฮาสิพาไปเล่นสาวเพี้ยนและก็สาวพรข่อยสิเป็นข่อยสิเป็นแม่พ่อซื้อให้เจ้าดอก
นั่นละ เอ้ยเป็นบ่บ่ว่าข่อยนะจานเอ้ย <laughs> ข่อยว่าสาวว่าข่อยเป็นเด้
แต่ว่า เจ้าก็ปกป้องข่อยเด้อแล้วหาเสียงพิมพ์บ่ขวดตีหัวข่อย
บ่ยากบ่ยากข่อยสิแนมทางหลังให้ล่ะแม่สิพวงก่อน
จานขมาเอ้ยเพิ่นยังว่า นาทีตัณหาสัมมานาทีนั้นองค์จอมท่านเพิ่นตรัสว่า แสนคงค่าแสนแม่น้ำบ่มีเสียวทอกลาง สิบแม่น้ำเศร้าแม่น้ำยังบ่ทอตัณหาแสนทาลานาทีสุดบ่ทอบายจากนี้นอ ภายในใจยังข้าของเสียไผมาเป็นคู่
แม่นแล้ว ก็สาวเพี้ยนแล้ว
หลายวันขึ้นแต่คิดดูแสนอดสูทเวทโอ แม่นไผแล้ว สิหาเขา
เอาสิพาไปหาอยู่นี่ละ
แต่เนื่องจากบ่กล้าเว้าจังอยู่เป่ามาหลายปีจันคำมีต้นถูกเรื่องเมียมาหลายแลง อาแลงก็เสร็จแล้วประสงค์แนวผู้เป็นหมู่ จานคำไม้เอ้ย
เอ๊ะจานก็มี
พาไปหาเนื้อคู่พ่อบ่อายบัดยางเข่าในคุ้มควงไฟ
บ่ต้องอยากอายดอกเฮาลุยอย่างเดียว
ภายในใจอยากอยู่ไกล แม่คิ้วโกงวงเดือนคือสาวเพียนน้องเสียงพิมพ์อิ่มบ่เป็นมัดมองน้อง
บ่มักหน่อยก็มักหลายล่ะเฮาว่าบ่
ใจหมายปองบ่หันกา ในอุลายังยานสัน
เฮาสิแนมทั้งหลังให้ดอกบ่ต้องย้าน
จานคำไม้เอ้ยในคืนนี้ว่าสิกัน
สบายเด้เฮาบ่นี่
เอาดวงจิตที่เก่งกา ไปจาเว้า ต่อพนา งนอจานนอ
มักแท้ๆผู้สาว
ขั้นจังสัน
อืม
เฮาพากันไป โอ้ยมันสิเป็นตาคือหมักโตนมันสิเป็นตาคนโลนคือหมักมีตีมาหญ้าคือหมักเขียบสุกบ่ละจาน
โอ้ย แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ขั้นจังสันเฮาไปต่อปะ
ป่ะ